นี่นะครับเป็น เอ อาร์ ตัวใหม่นะครับของทางบริษัท ซี จี Polygon ก็ต้องกด Start ก่อนนะครับมีคำที่บอกว่า เอ อาร์ คืออะไร นี่นะครับคือวิดีโอนะครับติดอยู่ที่กล่องเลยนะครับวิดีโอนี้กด play ได้บนจากหน้าจอนี้นะครับกด play ปุ๊บ
Our delicious Honey Star cereal is in danger.
หรืออยากดูเต็มจอได้นะครับ เช่นไม่อยากส่องละผมเอากล่องออกนะครับ เอากล่องออกจากหน้าจอไปปุ๊บ
Delicious Honey Star cereal is in danger.
ก็เล่นได้ปกติอยากจะกลับไปสู่หน้าจอเดิมนะครับ ก็ง่ายๆครับ
แตก
โหลดแป๊บหนึ่งส่องใหม่ก็ขึ้นใหม่นะครับ หรือลองดูเป็น Coco Crunch บ้างนะครับ
มันแตกกรอบไง
นี่นะครับ Coco Crunch นี่ Coco Crunch ปั๊บกด play
แต่ตรงเนี้ยมันไม่แตก
นี่นะครับ นี่เป็นวิดีโอติดเรียลไทม์ด้วยนะครับ ดับเบิลคลิกได้เหมือนกันครับ เต็มจอ ไม่ต้องส่องนะครับกล่องออก เป็นระบบ iPad ธรรมดาครับ เก็บลงก็ได้นะครับ โอเค ติดต่อได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง หก สี่ สาม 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 หก นะครับหรือว่าเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้ลองส่องสองกล่องสินี่ลักษณะอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือว่าติดต่อได้ที่อีเมล ซี จี โพลีกอน แอท จีเมล ดอท คอม
ที่อยากรู้อยากเห็น